ไปออกไปนะ ไปไปไปตุบตับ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  โอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เชอมีกับน้องมินดานะ มีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆสนุกกันอีกแล้วค่ะ นี่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องไว้นะคะ วันนี้เราจะมาฟังนิทานกันอีกแล้วใช่ไหมคะสองสาว ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังนิทานกันนะคะ นี่มีนิทานสนุกๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะ เดี๋ยวไปฟังเรื่องแรกกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ลากับชายยากจน กาลครั้งหนึ่ง มีชายยากจนคนหนึ่งได้เลี้ยงลาไว้ใช้งาน แต่เขาไม่สามารถให้อาหารกับลาได้อย่างเพียงพอ ทำให้มันซูบผอมจนไม่มีแรงจะทำงานให้กับเขา เจ้านาย เจ้านาย ข้าหิว ข้าหิว อาหารที่ให้ข้านั้นมันน้อยนิดเกินไป ไม่พอสำหรับการใช้แรงงานของข้า เจ้าลาได้ตัดพ้อกับเจ้านาย ข้าจะทำอย่างไรดีนะ ลาที่ข้าเลี้ยงไว้ ข้าไม่สามารถให้อาหารมันได้เต็มที่เลย เพราะข้านั้นยากจน เอาอย่างไรดี ชายยากจนได้แต่ครุ่นคิด ในที่สุดเขาก็คิดหาวิธีออกที่จะทำให้ลานั้นอิ่มท้องโดยไม่ต้องเสียเงินมากนัก วันต่อมา เขาจึงได้รวบรวมสมบัติทั้งหมดที่พอมีอยู่นำไปขายให้ได้เงินมาซื้อหนังเสือโคร่งมาหนึ่งผืน พอตกดึก เขาก็ออกอุบายให้ลาตัวนั้นนำหนังเสือโคร่งมาคลุมตัวไว้ ฮ่าฮ่าฮ่าความคิดของข้านี่ช่างเฉลียวฉลาดจริงๆนะ เจ้าลา เอาไป หนังเสือโคร่งเอาไปคลุมตัวเจ้า แล้วก็ออกไปหากินข้าวในไร่ของชาวบ้านนะ ใครเห็นเจ้าก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นลา เขาก็นึกว่าเป็นเสือโคร่งกันจริงๆ ไม่มีใครมากล้าขับไล่เจ้าหรอก เจ้าลาไปได้เลย ขอรับขอรับเจ้านาย เมื่อเจ้าลาได้รับคำสั่งก็ไม่รอช้า ออกไปหาอาหารกินอย่างเต็มอิ่มทุกวัน พอชาวบ้านที่เห็นมันก็ต่างคิดว่าเป็นเสือโคร่งจริงๆ ไม่มีใครกล้าออกมาขับไล่มันทั้งนั้น เสือโคร่ง เสือโคร่ง เสือโคร่งมากินข้าวในไร่พวกเรา กลับเข้าบ้านกันเร็ว เอาชีวิตไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน อุบายของชายยากจนนั้นได้ผล ลาของมันกินอิ่มหนำสำราญทุกวัน จนสามารถใช้แรงงานหนักและสร้างรายได้ให้กับชายยากจนเป็นอย่างมาก คืนหนึ่ง ขณะที่ลาใต้หนังเสือโคร่งออกไปขโมยกินข้าวในไร่ชาวบ้านตามปกติ มันก็ได้ยินเสียงลาตัวเมียส่งเสียงร้อง ออกออก ด้วยสัญชาตญาณของมันจึงส่งเสียงร้องตอบดังลั่น ออก เมื่อชาวบ้านได้ยินก็รู้ทันทีว่าที่แท้แล้วเสือโคร่งที่พวกเขาเห็นนั้นเป็นเพียงลาตัวหนึ่งเท่านั้นชาวบ้านจึงพากันออกมาไล่ตีลาตัวนั้นจนตายและขับไล่ชายยากจนออกไปจากหมู่บ้านไปไปไปออกไปนะไปไปไปตุบตับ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  โอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว ในที่สุดเจ้าลาก็สิ้นใจตายส่วนชายยากจนก็ต้องออกจากหมู่บ้านโดยไร้จุดหมายนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้บังคับบัญชาที่คดโกงย่อมนำพาอันตรายมาสู่ผู้ใต้ปกครอง เป็นยังไงคะเด็กๆเรื่องแรกจบไปแล้ววันนี้เปิดเรื่องแรกมาก็ดุเดือดมากเลยนะคะว่าไปแล้วก็เวทนาเจ้าลาเหมือนกันนะคะต้องมาจบชีวิตเพราะความคิดโง่เขลาและเจ้ากลโกงของเจ้านายแท้ๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเรื่องหนูสามตัวเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ กาละครั้งหนึ่งมีเจ้าหนูสามตัวซึ่งเป็นเพื่อนกัน วันนี้เจ้าหนูสามตัวนั้นได้กระหายน้ำเป็นอย่างมากมันทั้งสามตัวที่พบอ่างใบใหญ่ที่มีน้ำอยู่เพียงก้นอ่างเล็กน้อยเท่านั้นและอ่างใบนี้ก็ยังลึกมากด้วย หิวน้ำเหลือเกินเอาอย่างไรดีเพื่อนๆของข้า ในอ่างนั้นมีน้ำอยู่เพียงเล็กน้อยพวกเราจะลงไปกินกันอย่างไร หนูตัวหนึ่งได้เอ่ยปากถามเพื่อนๆ และแล้วเพื่อนอีกหนึ่งตัวก็เสนอความคิดขึ้นมาว่า เอาอย่างนี้ดีไหมเพื่อน เราค่อยๆต่อตัวกันจับหางกันแล้วผลัดกันลงไปดื่มน้ำทีละตัวทีละตัว ได้ได้เป็นความคิดที่ดี อืมข้าก็ตกลงตามนั้นเห็นดีกับพวกเจ้า เมื่อหนูทุกตัวเห็นพ้องต้องกันพวกมันจึงตกลงกันว่าจะค่อยๆต่อตัวลงไปจับหางกันแล้วผลัดกันลงไปดื่มน้ำ เมื่อทุกอย่างเห็นพ้องต้องกันแล้วก็หย่อนหนูตัวแรกลงไปดื่มน้ำก่อนจับดีๆนะเพื่อนระวังตกล่ะ เมื่อหนูตัวแรกลงไปถึงก้นอ่างมันก็กินน้ำทันทีด้วยความหิวกระหาย จนน้ำในอ่างนั้นเกือบหมดเต็มที ฮ่าชื่นใจจังเลย หนูตัวที่สองเห็นแล้วว่าเพื่อนนั้นได้กินน้ำเกือบจะหมดมันจึงคิดในใจว่า น้ำที่เหลือคงไม่พอสำหรับข้าแน่ๆ เพื่อนๆที่ลงไปก่อนสองตัวต้องดื่มน้ำหมดก่อนข้าแน่ๆเลยคงไม่เหลือมาถึงข้าแน่ๆว่าแล้วพวกมันก็กระโดดพากันไปแย่งดื่มน้ำที่เหลืออยู่จนหมด ตุ๊บจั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 บ เมื่อพวกมันดื่มน้ำจนหมดแล้วถึงตระหนักได้ว่าอ่างที่สูงและลึกเกินไปนั้นพวกมันไม่สามารถกลับขึ้นไปยังเบื้องบนได้อีกต่อไป โธ่พวกเราไม่น่าแย่งกันดื่มน้ำเลย ต่อตัวกันมาแรกๆก็ดีอยู่แล้วนะ น้ำหมดแล้ว เราไม่สามารถจะกลับขึ้นไปข้างบนได้อีกแล้ว เพราะอ่างนั้นลึกเกินไป พวกเราต้องติดอยู่ในนี้จนตายแน่ๆ ไม่ไม่ข้าไม่อยากตายอยู่ในนี้ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันทำให้ปัญหารุนแรงมากยิ่งขึ้น นิทานเรื่องที่สองก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆช่างน่าสงสารพวกหนูจริงๆนะคะต้องติดและตายอยู่ในอ่างนั้นทั้งสามตัวเลยค่ะเพราะความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ มาถึงเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องนักเดินทางและฝูงผึ้งไปฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งมีนักเดินทางคนหนึ่งกำลังเดินตรงเข้าไปในป่าทึบ ระหว่างทางนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นรังผึ้งอยู่บนต้นไม้ เอ๊ะ นั่นใช่รังผึ้งหรือเปล่านะ ข้าขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยสิ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาจึงใช้กิ่งไม้เขี่ยรังผึ้งดู ขอเขี่ยดูหน่อยนะเจ้าผึ้ง ทันใดนั้นเองเหล่าผึ้งก็คิดว่านักเดินทางกำลังจะมาขโมยน้ำผึ้งพวกมันจึงกรูออกมารุมต่อยนักเดินทางจนเขาได้รับความเจ็บปวดอย่างมากมาย มีคนจะมาขโมยน้ำผึ้งของเราไปพวกเราไปจัดการมัน วึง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  โอ้ยโอ้ยผึ้งต่อยข้าโอ้ยโอ้ย แต่นักเดินทางนั้นก็ยังพอมีสติจึงตะโกนออกไปว่า ข้าไม่ได้คิดจะมาขโมยน้ำผึ้งหรือทำร้ายพวกเจ้าเลยพวกเจ้าหยุดไล่ต่อยข้าเถอะ แต่เหล่าผึ้งก็ไม่ได้ฟังและตอบกลับไปว่า พวกข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกอย่ามาโกหกกันเลยใครๆก็หวังจะเอาน้ำผึ้งทั้งนั้น แล้วเหล่าผึ้งก็ไล่ต่อยนักเดินทางจนเขาต้องหนีออกจากป่าไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความอยากรู้อยากเห็นอาจนำภัยพิบัติมาสู่ตนเองได้ อ่าเด็กๆเป็นยังไงคะนิทานทั้งสามเรื่องก็จบลงไปแล้วค่ะพี่ชมีสนุกไหมลูก สนุกค่ะมินดาสนุกไหมคะ สนุกค่ะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะมาฟังนิทานสนุกๆกันต่อค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย